ว่ามีสิ่งผิดกฎหมายเราจะเรียกให้เขามาในช่องอีกช่องหนึ่ง ส่วนหน้ายกมือขึ้นครับ การใช้อาวุธปืนนะครับ การตรวจให้อยู่ในลักษณะแบบนี้มันอยู่ในลักษณะท่าพร้อมใช้
ครับไม่ใช่ครับ
ขออนุญาตดับเครื่องนะคะ ขออนุญาตตรวจค้นหน่อยค่ะ
ตรวจค้นครับ
ตั้งด่านชรบค่ะ
บ้านผมอยู่เนี่ยพี่
ดับเครื่องลงจากรถได้ค่ะ
บ้านผมอยู่ข้างหน้านี้ผมจะกลับบ้าน
เดี๋ยวครับใจเย็นครับ
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะขอตรวจรถหน่อยค่ะ
ปวดขี้จะกลับบ้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงมาขี้ข้างทาง
เดี๋ยวลงมาขี้ข้างทางค่ะ
พี่แล้วพี่เป็นใครเนี่ยโอ้โหพกปืนถือปืนเนี่ย เบาเบาเบา เบาเบา
เบาเบาเฮ้ย
เจ้าหน้าที่อยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อม ไม่พร้อมอย่างแรกคืออะไรเพราะอะไรถ้าลั่นมาเข้าไหนเข้ารถ เอาความเป็นจริงเลยนะพอลั่นมาปั้งเข้ารถอาจจะมีแถมให้มาคนนี้คนนี้คนนี้
ตายเลยครับ
เริ่มตีฉากออกเขาจะให้ฝั่งนี้ยิงเขาเปิดออกแล้วนู้นเริ่มขยับออกครับผมดับเครื่องครับ เขาจะขนาดนี้ หน้าทีมเจอยาครับ ยาออกเลย ยาออกระมัดระวัง
ยาลงมาเลยครับยาวไปดิ
ยาออกครับยาออก ยาวออก
ยิงมาระเบิดมานะครับประปรายประปรายนี่แปลว่าข้าศึกเริ่มเห็นเราแล้วนะครับ ประทับปืนยืนเป็นแถวนะครับปืนไม่จี้เข้าหากันไม่
ระวังนะครับระวังนะครับ
มีสิ่งแปลกปลอมนะครับมีสิ่งผิดปกติบอกเหตุให้แล้วนะครับ เริ่มเห็นแล้วนะบ๊อบ บังเอิญว่าเราอยู่ตรงที่โล่งนะครับแถวแรกขวามือผมจิ้งเข้าไปลงตรงโน้นจิ้งไป เร็ว เราต้องกิ้งเข้าไปที่กระบัง หาที่กระบัง หาที่กระบังโอเค เอามาเลย ซ้ายมือผมทำที่กระบังแล้วกิ้งไปไม่ได้ลงอย่าลง อย่าลงอย่าแน่ อย่าลง
เอาทำอะไรเนี่ยเซลฟี่ส่งไปที่บ้านใช่ไหม ฝึกเสร็จจะไปไหนครับ
ไปเขมรครับ
ไปเขมร
ครับ ไปหาแม่ทัพภาค2ครับ ฉลาดกันแล้วครับ
ได้ยินไหม นะครับเราจะโจมตีแล้วเราต้องตะโกนเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ตะโกนเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเอาไหมไม่ยิน ดีมาก
ไปคล่องมาเลยครับมาเลยสวยงามสวยงามเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นการริเริ่มของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพิริยะ ฉันทดิลกนะครับที่ท่านเล็งเห็นว่าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ยซึ่งจริงๆก็เป็นองค์กรเป็นหน่วยงาน เป็นมวลชนของกรมการปกครองที่มีมานานละ ซึ่งจริงๆก็มีประสิทธิภาพมากเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนอยู่ใกล้ชิดกับชาวบ้านนะครับท่านมองว่าในเรื่องราวของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ย ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคนในหมู่บ้านนะครับซึ่งการที่จะมีหน่วยงานหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยก็ควรจะเป็นองค์กรที่ใกล้ชิดกับหมู่บ้านที่สุดนะครับหนึ่งในนั้นก็คือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจึงเป็นที่มาที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพิริยะ ฉันทดิลกเล็งเห็นว่าควรจะมีการฝึกจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านทั้ง10อำเภอ